สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยวงาน otop City กันนะครับ เขาจะมีจัดอยู่ที่อาคารฝั่ง Challenger หนึ่งถึงสาม งานนี่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวานะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นอาคาร Challenger ตอนนี้ผมก็เข้ามาภายในอาคารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสองกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนบริเวณหน้างานแล้วนะครับ นะครับ otop City สองพันยี่สิบสอง ครับ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณปากทางเข้างานนะครับ โถงทางเข้า ตรงนี้จะเป็นซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูซุ้มเฉลิมพระเกียรติก่อนนะครับ จุดบริเวณนี้ก็คือซุ้มเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงจุดนี้เขาจะมีให้เราได้ลงนามถวายพระพรได้ด้วยนะครับ เราก็มาลงนามถวายพระพรก่อนเข้างานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในงานกันเลยครับ ตรงนี้คือจุดแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้า เดี๋ยวผมจะเข้าทางอาคาร เอ่อ ทาง Challenger สอง นะครับ ก่อนเราเข้าเรามาดูแผนผังกันก่อน เขาจะมีแผนผังให้เราชมนะครับว่าร้านค้าต่างๆอยู่ตรงโซนตรงไหนบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทุกโซนเลยครับ แผนผังตรงนี้จะอยู่ตรงทางเข้า Challenger สอง เดี๋ยวเราเข้าไปภายในงานกันครับ
รับเป็น e-voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถไปเลือกช็อปผลิตภัณฑ์ otop ได้เลยนะคะ ใช้แทนเงินสดนะคะ หนึ่งพัน บาท และสามารถรับซ้ำได้นะคะ เมื่อท่านซื้อมากท่านก็จะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะค่ะ เนี่ยวันนี้ใครมาเช้านี่โชคดีมากๆนะคะ คู่แข่งยังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวในช่วงเย็นเนี่ยคู่แข่งอาจจะมากขึ้นนะคะพี่ต้น
จุดแรกที่เข้ามานี่เราก็จะเจอโซนผ้าไทยใส่ให้สนุกครับ
ขอบพระคุณค่ะ และช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานสื่อสารภาพลักษณ์องค์การนะคะสำนักงานเลขาธิการกรมท่านอมรผู้ปรึกษาค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราแวะ เข้าไปชมผ้าไทยผ้าพื้นเมืองก่อน สักครู่นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็จะมีโชว์เกี่ยวกับผ้าไทยต่างๆนะครับ
ค่ะ
ท่านละยี่สิบรางวัลนะฮะ
โอ้ แจกเยอะจริงๆแจกเยอะมากๆ นะคะ
รอบนี้อย่างที่คุณยุ้ยบอกไปนะฮะผมต้องบอกว่าโทรหาน้อยมากนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
แล้วก็มีรอบหน้าแน่ๆครับเรา
คู่แข่งน้อย
ยังน้อยอยู่นะครับ
นิทรรศการนะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของการจัดงาน เดี๋ยวเราจะจับแจกกันอีกรอบหนึ่งนะครับในรอบเวลา
การทอผ้าไหมต่างๆนะครับ
สิบเก้านาฬิกาเพื่อที่จะลุ้นรับเป็น gift voucher มูลค่าหนึ่งพันบาทอีกยี่สิบ
เนี่ยผ้าไทยสีสันสวยงามมากเลย
รางวัลนะฮะกติกาย้ำอีกครั้งหนึ่งซื้อสินค้าจากบูธไหนก็ได้ไปหย่อนลงไปในกล่องรับชิ้นส่วนแค่นี้เองนะฮะ
ใช่แล้วแล้วก็สำหรับใครที่ส่งคูปองมาแล้วนะคะนะคะเป็นรางวัลใหญ่จริงด้วย
รวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาทนะครับ ก็จะมีทั้งทองคำหนัก หนึ่งบาท ห้ารางวัลนะฮะ ทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์อีก สิบห้ารางวัล รวมแล้ว ยี่สิบรางวัลนะครับ
ส่วนโซน
มูลค่ารวมกว่าสี่แสนบาทจับแจกกันในวันสุดท้ายหลังคริสต์มาสนี้ใช่ไหมครับ
ส่วนโซนต่อจากนี้ก็จะเป็นพวกของฝากนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่
ใช่แล้ว
ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
ใช่เห็นน้องทำหน้าเศร้าๆนะคะเดี๋ยวรอบดึกเราอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะเดี๋ยวเราอาจจะได้เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
มีการจัดกระเช้าของขวัญด้วย
ก็รอรับโทรศัพท์ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมการรับรางวัลนะคะไม่ต้องลงเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะคะทางกรมการพัฒนาชุมชนมอบให้ทุกท่านเป็น gift voucher หนึ่งพัน บาทไม่ต้องเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะอ่ะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่ก็สามารถมาจัดกระเช้าของขวัญที่นี่ได้นะครับ
โซนที่ต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้พาไปชม ขวัญของฝากแล้วนะคะซึ่งในงานนี้เนี่ยเรามีในมุมของมูลนิธิส่งเสริมสัมมาชีพนะคะที่นำเอางานฝีมือหัตถกรรมนะคะมาจัดจำหน่ายเป็นของขวัญของฝากให้กับการงานในครั้งนี้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากเรียนเชิญนะคะเชิญ
มีสินค้าให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้นี่เขาจะทำเป็นเซตให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆกัน เดี๋ยวเขาจะจัดเป็นชุดของขวัญให้เราเลย
มุมกล่องของขวัญนะคะสังเกตสัญลักษณ์ของขวัญกล่องเยอะๆเลยนะคะเป็นกล่องกล่องใช่
จะมีป้ายจะมีป้ายบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับเงยขึ้นนิดนึงก็จะเห็นป้ายในโซนต่างๆนะฮะอย่างของขวัญของฝากเดินเข้าประตู Challenger สองมาปุ๊บเลี้ยวขวาเจอเลยนะครับส่วนใครที่กำลังหิวแน่นอนเลยวันนี้เรามีโอท็อปชวน
ค่ะ
มีของขวัญของฝากให้เราเยอะมากเลย
ชิมนะครับอยู่ที่บริเวณ Challenger หนึ่งสุดเลยนะครับแล้วก็
หรือจัดเป็นกระเช้าใหญ่ๆก็ได้นะครับ
ฝั่ง Challenger สามเมื่อสักครู่ได้ไปทานมาอร่อยมาก
นี่จะเป็นกระเช้าเกี่ยวกับพวกอาหารสมุนไพรต่างๆเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ
เป็น ข้าวแกงข้าวแกงป่าอร่อยมาก
ข้าวแกงปักใต้
ใช่แล้ว
เวลาทานข้าวแกงปักใต้ก็ต้องใส่น้ำพริกกะปิไปด้วย
สำหรับคนรักสุขภาพ
ครับผม
นะคะช่วงนี้หิวค่ะ
หิวแล้วหิวแล้ว
นะคะก็ไปอุดหนุนกันได้ในงานนี้นะคะเก้าวันเต็มนะคะจัดโดยกรมการพัฒนาชุมชน สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้สิบนาฬิกาจนถึงเวลา
หลวงพ่อเกียรติ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปออนทัวร์กันจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากกรมการพัฒนาชุมชนค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ในช่วงหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็สวยครับ จัดเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเลย ชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าเอง ไม่แพงเลยครับ ตรงนี้จะเป็นโซน First Lady ครับ ศูนย์เรียนรู้และออกแบบขวัญตา นี่เป็นการดีไซน์ที่สวยงามนะครับ
ของ Green otop นะคะของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในงาน otop City ค่ะแล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแรกเลยนะคะของนาทีทองค่ะในโซนของ Green otop วันนี้สำหรับท่านที่มองหาสินค้าที่บอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์รักโลกอย่างแท้จริงค่ะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบขั้นตอนการผลิตนะคะวันนี้เนี่ยเรานำมารวมกันจำหน่ายค่ะอยู่ในโซนของ
ก็จะมีพวกสินค้าพื้นบ้านไทยนะครับ นี่เขาทำเหมือนกับเป็นเสื่อเลย เอามาทำเป็นกระเป๋า อืม มีตุ๊กตาด้วยเป็นรูปอะไรรูปวัว รูปควายด้วย
Green otop นั่นเองเอาล่ะนะตอนนี้เชื่อว่าหลายท่านนะอยากทราบ
ส่วนจุดข้างหน้านี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ ซึ่งเขาจะมีจัดกิจกรรมการแสดงทุกวันนะครับ ช่วงเย็น
ขอขอขอข้อมูลนิดนึงนะคะเสื้อ
แล้วเขายังมีจับรางวัลด้วยนะครับ
เสื้อตัวนี้
เพียงแค่เราซื้อสินค้า
ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะได้รับคูปองตามร้านค้านะครับ เอามาชิงรางวัลได้
นี้นะคะร้านร้านขันเทียซึ่งร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนนะเขาก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะพรมเช็ดเท้ายัดหมอนได้เลย
คนเยอะมากนะครับวันนี้ ตรงนี้จะเป็นของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ โอท็อปชุมชนดีพร้อม เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปชมนะครับ เขามีสาธิตการทอผ้าด้วยนะครับ เอ่อ การย้อมผ้านะครับ เดี๋ยวจะมีการสาธิตให้เราชมกัน เนี่ยครับ มีดอกฝ้าย มีขมิ้น มีทั่ง แก่นขนุน ก็คือเขาเดี๋ยวจะเอามาย้อมสีกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีสาธิตให้เราชมนะครับ ยังมีฝึกอาชีพด้วยนะครับ ตรงนี้ การจัดดอกไม้กัน แต่ตรงนี้ ตรงนี้เขามีการฝึกอาชีพกันนะ การจัดกระเช้า
คุณขาขอกาวยุปูหลอดนั้นหน่อยค่ะ ไปนั่งไปนั่งวน
จัดกระเช้าดอกไม้ เป็นเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมโซนโซนต่อไปนะครับ อันนี้เขาเขียนว่า Smart Logo ของเด่นพื้นที่ ของดีพื้นถิ่น จะมีพวกขนม
ประกาศ
กระเป๋านี้สวยมาก
ท่านใดเป็นเจ้าของรถทะเบียน อีซูซุ สองห้าศูนย์แปด จังหวัดกาฬสินธุ์ กรุณากลับไปที่รถของท่านในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาจะมีเป็นโลชั่น มีเป็นน้ำหอมด้วย มีสินค้าหลากหลายเลยครับตรงนี้ อันนี้คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เอาไว้บำรุงผิวได้นะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของศิลปิน otop นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในโซนนี้กัน โซนนี้เขาจะตกแต่งสวยงามมากเลย
เขามาขายให้กับลูกค้าที่เรียน
ก็จะมีเป็นรูปปั้นพระพิฆเนศนะครับ อันนี้พญาครุฑนี่เขาแกะแกะด้วยไม้เลย สวยงามมากเลยนะครับ
เป็นวงกลมนะคะ
นี่ตอนนี้เขาทำเป็นโคมไฟครับช้าง สวยมาก อันนี้เป็นหนังตะลุง พอใส่กรอบมาแล้วดูสวยงามดีครับ เดี๋ยวเราไปชมโซนต่อไปกันนะครับ โซนต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับการท่องเที่ยว โซนนี้ก็คือ โครงการชุมชนท่องเที่ยว otop นววิถีครับ
จะอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวจะซื้ออะไรมาหน่อยก็จะซื้อฟูก
เราเข้าไปชมข้างในกัน โอ้เขาก็จะตกแต่งกันแบบสวยงามเลย เรามาที่นี่นี่เหมือนกับว่าเราได้มาเที่ยวกัน ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่นี่มางานเดียวครบหมดเลย จะมีบ้านไทยสวยๆมีจุดที่เราถ่ายรูปนะครับ นกยูง อันนี้มาจากชุมชนบ้านป่าโป่ยจังหวัดลำพูน เขาจะมี แผนผังภายในจังหวัดของเขาให้เราดูด้วยว่า อยู่ตรงจุดไหนบ้างเวลาเราไปเที่ยวที่จังหวัดลำพูน เราก็มาศึกษาล่วงหน้าก่อนได้นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้น เห็นเกาะตะปูมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวเราไปเข้าทางด้านหน้ากัน เนี่ยครับเขามีแผนผังให้เราดูด้วยนะครับ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรเอ่ย นี่ครับจะเป็นแผนที่ให้เรา ดูเวลาไปเที่ยวจังหวัดของเขานะครับ อันนี้มาจากชุมชนบ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกัน นี่ครับ นี่ก็เป็น otop นววิถีโครงการชุมชนท่องเที่ยวอีกเหมือนกันนะครับ ก็ไปชมข้างในกัน ก็จะมีพวกผ้าพื้นเมือง มีจำหน่ายสินค้าด้วย เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋า เป็นหมวก เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมีการสาธิตให้เราดูด้วยการทำมัดย้อม นี่จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับ อันนี้จุดถ่ายรูปของเรา นี่เขาก็จะมีเป็นโบรชัวร์ให้เรามาดูนะครับ ศึกษา ว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตรงโซนอื่นกันต่อนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางมากเลย เดี๋ยวค่อยๆเดินกันไปครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นโซน Health and Spa นะครับ สำหรับใครที่ว่าเดินชมงานจนเมื่อยแล้วก็มานวดผ่อนคลายได้นะครับ มีนวดคอบ่าไหล่ กดจุดฝ่าเท้า ถ้าใครเมื่อยก็มาใช้บริการได้นะครับ จุดนี้ มีจำหน่ายสินค้าด้วยนะครับ พวกครีมถนอมผิว ครีมทาแก้ปวดเมื่อยต่างๆ ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนกรีนโอท็อปนะครับ
จาก สี่ร้อยเหลือสองร้อย นะจากสี่ร้อย เหลือ สองร้อย
ก็จะมีจำหน่ายสินค้าอยู่ตรงบริเวณโซนนี้ด้วย
นะคะ เอาไปยังไงคะสีม่วง เพราะพี่วนใส่สีครีมขึ้นใช่ไหมอ่าปกติเปลี่ยนสีครีมใช่ไหมอ่าแต่หนูชอบสีขาวด้วยนะ แอบลื้อไปลื้อมาอุ้ยซื้อสีขาวใส่ไปวัดอุ้ยมีไซส์ M ด้วยเอ้า
มีของตกแต่ง
มีไซส์ M ด้วย L M T ไซส์
อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ
M เชิญเลยนะคะ ตอนนี้นาทีทองค่ะ สี่ร้อย เหลือ สองร้อย นะคะ
มีจำหน่ายพวกผ้าพื้นเมืองด้วยนะครับ
น่ารักอ่ะเนี่ยนะ
ตรงโซนนี้
สี่ร้อย เหลือ สองร้อย ใส่กับกระโปรงอะไรก็ได้กางเกงอะไรก็ได้นะคะ เหมือนจะเสียทรัพย์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะอาหารจะโดนเองนะคะนะลื้อๆจับๆอยู่อย่างนี้ สีขาวสวยกับสีนี้สวยหนูชอบหนูชอบสีนี้สวยกับสีขาวนะมันใส่ง่ายไงมันใส่ง่ายอ่าจาก
มีสินค้าหลากหลายมากนะครับตรงโซนนี้
สี่ร้อย เหลือ สองร้อย นะคะ สี่ร้อย เหลือ สองร้อย เลยจ้ารองเท้าเหลือสามคู่ร้อยค่ะสร้อยคอแบบที่หนูใส่นะคะ ใส่กับผ้าไทยสวยเนี่ยใส่กับเสื้อตัวนี้ก็ได้นะจากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยนะคะอุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> เอาใหญ่เลยเออจากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหลือหนึ่งร้อย
ส่วนจุดตรงนี้ก็เป็นชุมชนบ้านธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชม ภายในชุมชนบ้านธงชัยกันนะครับ เนี่ยครับเขาก็มีการแนะนำด้วยการเดินทาง มาที่ชุมชนเขา มาโดยรถยนต์หรือรถไฟก็ได้นะครับ มีรถโดยสารประจำทางด้วย มีตกแต่งบูธทางเข้าอย่างสวยงามเลย ใช่ไหมเข้ามาแล้ว อันนี้จะเป็นลายผ้าพื้นเมืองของภายในชุมชนนี้นะครับ ลายสวยมากๆเลยครับ มีจำหน่ายสินค้าด้วยนะครับ เป็นงานเกี่ยวกับทำมือนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีสาธิตการทอผ้าให้เราชมด้วยนะครับ ตรงนี้ เขายกเครื่องทอผ้า มาแสดงให้เราดูตรงจุดนี้เลย
ประกาศ เจ้าของรถทะเบียน สาม กไก่ ออ่าง สี่หกแปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร ฟอร์ดกรุณากลับไปที่รถของท่านในเวลานี้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นผ้าพื้นเมืองของเขานะครับ สวยงามมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้จะมีเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าสตางค์ด้วย นี่ เป็นก๋วยจั๊บอุบล ส่วนต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น ชุมชนบ้านท่าละแนะจังหวัดตราดนะครับ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปชมข้างในกัน นี่ก็คือแผนที่จังหวัดตราดนะครับ ว่าจุดท่องเที่ยวภายในจังหวัดเขามีอะไรบ้าง จะเป็นผ้ามัดย้อมนะครับของจังหวัดตราด สวยมากเลยครับ เป็นสีโทนน้ำตาล เขาก็จะมีโบรชัวร์ แจกเอาไว้ให้เราดูด้วยนะครับ เป็นผ้ามัดย้อม และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ภายในงาน otop city สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ จัดกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ